วงการเกม Ranger จะต้องจำชื่อ KORNSUS ได้ดีมากยิ่งขึ้น เปิดวุบ โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ID Level Super Master 96 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์หรือว่า ID Level น้อยที่แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ของเกม LINE Rangers ผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ผมไปพบเจอด้วยความบังเอิญเว้ย มันทำให้คลิปนี้เนี่ยลั่นแน่นอน ก็คือตอนนี้มันมีแพ็กเกจพิเศษของเกม LINE Rangers มานะ ก็เป็นทางด้านแพ็ค PVP ยอดนิยมฉลอง 11.5 ปี คือแพ็คนี้เนี่ยเราจะได้รับเรนเจอร์เทพๆเว้ย เป็นการลุ้นแบบ 1 ใน 5 นะ แล้วดูแต่ละตัวดิ โอ้โห meta เซิร์ฟซาอุเขารู้กัน คือเรนเจอร์ธาตุแสงมืด 5 ตัวเนี้ยผมบอกตามตรงนะ ถ้าได้ตัวไหนเนี่ยก็ลั่น แต่ถ้าเป็นบอสกับเป็นล็อก หรือว่าเป็นยมทูตเนี่ยมันจะลั่นที่สุด แล้ว ID ของผมเนี่ยมันดันทะลึ่งมีแพ็คนี้พอดีแล้วดูเกียร์นะ หีบอุปกรณ์ 7 ดาวแบบสุ่ม แล้วเกียร์แต่ละอันเป็นเกียร์ meta ทั้งหมด คือแพ็คนี้ในตอนแรกเว้ยที่ผมไม่ได้คาดหวังนะก็คือ มันเนี่ยจะมีมาเฉพาะ ID ป้ายเหลือง แต่ว่า ID ของผมเนี่ยเลเวล Super Master 96 เนี่ยมันกลับเด้งแพ็คนี้ขึ้นมา มันหมายความว่าแพ็คนี้เนี่ยสำหรับใครที่เลเวลต่ำกว่า Ultra เนี่ยนะ มันจะมีใน ID ใช่แล้วครับเพื่อนในวันนี้มันคือโอกาสทองสำหรับผมนะ ที่ผมเนี่ยนะจะได้ลุ้นเรนเจอร์ตัวบอสมืดให้ซ้ำกัน อยู่ใน ID ของผมหลายๆตัว เพราะว่าในอนาคตเนี่ย ผมไม่สามารถรู้ได้เลยเว้ยว่ามันจะมาให้ปลดล็อกพรสวรรค์หรือเปล่า หรือว่าอาจจะไม่มาเลย แต่การที่มีมันไว้ ในการครอบครองหลาย ๆ ตัวเนี่ย ผมอุ่นใจกว่าเยอะ โอเคครับ กล่องแรกของเราในคลิปนี้ คือคลิปนี้ผมจะทำการลั่นทั้งหมด 4 กล่องนะ เดี๋ยวทางบ้านมาเป็นกำลังใจกับผมด้วยละกันว่าผมเนี่ยจะได้รับเรนเจอร์ตัวบอสมืดมาเสริมทีมกี่ตัว สาธุ ไป เปิดวูบ ปุ้ง โอ้โห มันเอาผมว่าเพื่อน โอเค แต่อย่างน้อยเนี่ยสำหรับผมผมก็ยังมองว่าคุ้มนะ คือแพ็คเนี้ยมันราคา 499 ใช่ไหม แต่ว่ามันให้ของแบบ Formula One น่ะ ทั้งที่เราจ่ายไปเพียงแค่งบรถไถเท่านั้น โอเค ผมขอทำการลั่นต่อเลยละกันนะ หีบอุปกรณ์ 7 ดาว ใจจริงอ่ะ คือเกียร์ธนูคริสต์มาสของผมเนี่ยมันมีหลายอันแล้วผมอยากได้ห่วงยางหน้าร้อน คือได้ทั้งเกียร์ 7 ดาว ได้ทั้งเรนเจอร์แสงมืดตัว meta แน่นอนอ่ะ ใครจะไม่ลั่นบ้างวะถ้าเกิดมันขึ้นมา โอเคครับ ผมขอทำการใส่เลยละกัน สาธุ ผมขอเกียร์ 7 ดาว ลั่นๆ เปิดวุบ โอ้ย โดนว่ะ โอเคครับเพื่อนมันเอาไว้ก่อนนะสำหรับทางด้านในคลิปนี้ แต่ไม่เป็นไรครับเรายังมีโอกาสอีกก็คือในเดือนนี้อย่างที่ทางบ้านได้รู้กันคือมันมีแพ็กเกจมาค่อนข้างเยอะมากแล้วแต่ละแพ็คก็อย่างลั่นน่ะดูแพ็คนี้ดิได้ขนนก 1,500 ขนนกเล่นไปเหอะได้ตั้งหลายวันและก็ได้ ruby 60 ruby ด้วยนะแล้วนอกจากนี้เนี่ยยังได้ทองมาอีก1 ล้านซึ่งมันสำคัญกับผมมากๆที่เล่นสไตล์เลเวลน้อยของแข็งแกร่ง โอเคครับ แต่ว่าแพ็คที่มันเด็ดจริงๆมันคือแพ็คนี้ใครที่ยังไม่มี Ranger ตัวบอสมืด top rank อันดับหนึ่งของวงการเกม LINE Rangers มันคือโอกาสที่ดีมากๆเลยที่คุณจะได้จัดมันมาอยู่ในการครอบครองนะถึงแม้ว่าโอกาสของมันเนี่ยคือ1 ใน 4แต่ทางบ้านอย่าลืมว่าทางบ้านเปิดตู้แต่ละครั้งเนี่ยที่มันเข้ามาแบบขาจรนะโอกาสแม่งคือ 1% แต่ว่าอยู่ตรงหน้าผมมันคือ 25% เว้ยคือมันมากขึ้น25 เท่าอ่ะแล้วมันไม่ต้องใช้ ruby ด้วยไงผมเนี่ยนะมีแล้วผมก็ยอมรับเลยว่าผมเนี่ยรู้สึกอุ่นใจมากๆแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีแล้วพลาดแพ็คนี้ไปเนี่ยอย่ามาพูดว่ารู้งี้ในอนาคตละกันวันที่คุณโดนบอสมืด ยิงทีเดียวกวาดทั้งกระดาน Ranger ของคุณโอเคครับผมขอทำการลั่นเลยละกันนะ ขอเหอะบอสมืดแต่ก่อนที่ผมจะทำการลั่นกล่องนี้นะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆที่เกี่ยวกับเกม LINE Rangers ก็คือในตอนนี้เนี่ย Facebook Fanpage KORNSUS ของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 140,000 คนเปิดให้บริการสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปเจอกันได้ที่ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมเลยละกันนะ ขอเหอะบอสมืดอย่างน้อยเนี่ยถ้าปลดพรสวรรค์ขั้นแรกได้มันก็โก้ผมไม่อยากไปงมเข็มในมหาสมุทรจากตู้ในวันหลังนะเปิดวุบบอสมืด โอ้ย โอ้โหใบหูผมร้อนเลยอ่ะเพื่อน เอาว่ะมันเอาผมสุดเกินโอเคครับก็สำหรับทางด้าน2แพ็คเทพที่ผมโคตรที่จะคาดหวังมันเนี่ยมันก็ได้เล่นงานKORNSUSไปในคลิปนี้นะ โอ้โห ไอ้ก่อนโดนเฉยโอเคครับในตอนนี้ผมมี ruby อยู่300 ruby แต่ว่า Ranger ตัวใหม่เนี่ยผมยังไม่ได้ปิดมาคือในเดือนนี้สำหรับทางด้านไอ้บามุดดินหรือว่าบาหัวไชเท้าเนี่ยสำหรับใครที่ ไม่ใช่สายสะสมเนี่ยผมว่าข้ามได้นะแต่สำหรับผมเนี่ยผมต้องการที่จะมี Ranger ทุกตัวที่เป็นตัวเก่งๆเนี่ยมาอยู่ในการครอบครองแต่ผมไม่ได้ว่า Ranger ตัวนี้มันเก่งนะคือผมก็แค่อยากได้เฉยๆเว้ยเพราะว่าผมเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลยว่าในอนาคตอะ meta ไหนมันจะเข้ามาอนาคตตัวมุดดินอาจจะเก่งก็ได้ผมก็เลยต้องทำการเก็บมันมาอยู่ในการครอบครองเพราะว่าถ้าผมไม่เปิดในวันนี้นะคำว่ารู้งี้มันจะมาตามหลอกหลอนผมในวันที่ Ranger ตัวนี้มันติด meta เปิด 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 เออ ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ จะเอาผมสุดตลอดเลยไง โอเคครับ เจ้าเจ้าเพื่อนเจ้า เออต้องงี้ดิวะ แล้วก็มาต่อกันที่ ID Collabo Ranger ล้วนๆของ KORNSUS เลยละกันนะ ในจังหวะเมื่อกี้นี้ของ ID หลักของผมเนี่ย ผมถือว่ากอดคอเดินกันได้อะเพราะว่าคือถึงแม้ว่าเราจะเกลือกล่อง2กล่องเทพไปอะแต่ว่าอย่างน้อยมันถูกซ่อมแซมด้วยการได้รับไอ้บามุดดินมาอยู่ในการครอบครองโดยงบรถไถ แต่ว่า ID นี้ของผมเนี่ยนะ มันก็มีแพ็คเทพเด้งขึ้นมาเหมือนกัน คือหลายคนเนี่ย น่าจะตั้งคำถามในใจนะว่า ID Collabo Ranger ล้วนๆของ KORNSUS เนี่ยจะต้องเก็บ Ranger ธาตุแสงมืดไปทำไม ใช่เลยครับเพื่อนคือความจริงแล้วอ่ะผมไม่ได้อยากได้ Ranger แสงมืดหรอกแต่ว่าผมเนี่ยนะไปเปิดเพื่อเอาของระหว่างทางคือในแพ็คแต่ละแพ็คเนี่ยมันก็จะให้ ruby บ้างให้ตัวจุติบ้างคือมันสำคัญกับ ID level น้อยของแข็งแกร่งของผมมากเลยนะ ดูดิ มี โคนี่สล็อก มีบาวล็อก มีหู Ranger แสงมืดเก่งๆ แม่งมีเกือบหมดแล้วอ่ะเพื่อนสำหรับทางด้าน ID นี้นะ แต่ อย่างที่ทางบ้านเห็น มันมีทุกตัวเว้ย ยกเว้น Ranger ตัวบอสมืดที่เป็นตัวหัวใจสำคัญมากที่สุดของทุก ID แล้วถึงแม้ว่า ID ของผมเนี่ยมันจะไม่ได้เล่นแสงมืด หรือว่า Ranger ตัวธรรมดามาผสมเลยแม้แต่ตัวเดียวเนี่ย แต่ยังไงเราก็อยากได้ป่าวะเพื่อน 4 แพ็คในวันนี้ถ้ารวม ID นี้อีก 2 แพ็คนะ ผมบอกเลยว่าต้องมีบอสมืดติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปบ้าง โอเคครับ ผมขอทำการเข้าไปลั่นเลยละกัน บาวล็อกไม่เอา ไก่ทองไม่เอา ยมทูต ยังไม่มีต้องเอา แล้วก็แซลลี่ เด็กฝึกหัดตัวนี้ผมไม่อยากได้เลยว่ะ ขอบอสมืดอย่างเดียวได้ไหม จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเพื่อน ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับทางด้านช่อง KORNSUS ของผมด้วยนะ ผมจะได้มีแรงมาทำคอนเทนต์ เปิดแบบเดือดๆให้กับทางบ้านได้ดูต่อ จัดไป เปิดบอสมืด โอ้ แม่งวันนี้ผมเป็นอะไรกับไก่ทองวะ อุ้ย โดนแล้วไง อุตส่าห์ดีใจที่มีแพ็คแต่เปิดได้ไก่ทองแม่งมือไม้อ่อนเลยว่ะเพื่อน โอเคครับ แล้วก็แพ็คนี้นะ ได้เกียร์เหมือนเดิม เกียร์ที่ผมอยากได้เป็นเกียร์ห่วงยางมากกว่าว่ะเพราะว่าเกียร์ช่องกลางของไอดีเนี้ยสำหรับสายพลังมันยังมีน้อยอยู่ ขอห่วงยาง เปิด โอเคครับไม่แย่สำหรับทางด้านเกียร์ชิ้นนี้นะอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นเกียร์รถแร่เว้ย เราไปต่อกันที่กล่องตึงที่สุดของเราเลยละกัน มันจะสามารถสร้างชื่อกับผมได้หรือเปล่านะ คือกล่องเนี้ยโอกาส 25% แต่กล่องเมื่อกี้โอกาส 20% ไงเรามีโอกาสมากกว่าเดิมถึง 5% ว่ะ ขอบอสมืดละกัน สาธุ วงการเกม Ranger จะต้องจำชื่อ KORNSUS ได้ดีมากยิ่งขึ้น เปิดวุบบอสมืด โอ้โห ซึม ไอ้กอนซึมว่ะเพื่อน วงการเกม Ranger มันเอาผมสุดว่ะ โอ้โห ถ้าช่องผมเปิดหน้าทางบ้านน่าจะนึกหน้าตาผมออกนะว่าหน้าตาผมมันจะเป็นยังไงในจังหวะเนี้ยคือทางบ้าน ลองสมมุติว่าเป็นผมดูก็ได้คือแม่ง รู้เรื่องอ่ะขนหัวลุกหมดเลยว่ะ โอเคครับ จังหวะนี้อย่างน้อยขอปลดแถวหนึ่งก็ยังดี โอ้โหอีเวนต์นี้คือช่วงนี้ผมต้องยอมรับเลยว่าผมเนี่ยทำ quest น้อยมากและสำหรับทางด้าน ID level น้อยผมเล่น stage ด่าน2 stage ธรรมดาวันละ2เกมแล้วก็เล่น PVP ประมาณวันละ5เกมบางวันก็ไม่ได้เล่นนะแต่ว่า guild raid guild war เนี่ยผมก็ค่อนข้างเล่นที่จะบ่อยส่วนมากเนี่ยของที่ได้มาทั้งหมดของ ID นี้มาจากการจัด ruby ของผมแทบจะ 99.99% นะใช้แรงประมาณเปอร์เซ็นต์เดียวมั้งสำหรับทางด้าน ID นี้ของผมนะแล้วในวันนี้มันเอาบอสมืดมาอยู่ในการครอบครองไม่สำเร็จแม่งเจ็บจี๊ดเลยว่ะก็สำหรับทางด้านในคลิปนี้ผมต้องขอบคุณทางบ้านทุกคนมากๆเลยที่มาเป็นกำลังใจให้กับทางด้านช่องKORNSUSของผมรักกันนะเพื่อน